ไม่เคยมาเจอวิกฤตวิกฤตไอ้คนนอกมันพูด
ครับ
แล้วมันคิดคิดว่ายืมเงินแบงก์มาแล้วคืนไม่ได้เลยวิกฤต
เคยเป็นหนี้แบงค์เยอะสุดแล้วเขามาทวงหนี้เราเยอะสุดเท่าไหร่
มันทวงทั้งวันเลย
กี่บาทตอนนั้นเป็นหนี้กี่บาท
ตอนนั้นเราเป็นหนี้เท่าไหร่
สักสี่พันล้านนะคุณฆ่าผมตายคุณก็ไม่ได้คืนมันก็ทางมันก็มืดๆนะ
ฮะ
เมื่อไหร่มันจะสว่างนะทีไอ้ร้อยคันเนี่ยขาดทุนทุกคันคันละแสนสองแสนซื้อมามันแพงกว่าขายออก
แต่เราจำเป็นต้องขาย
ต้องขายเดี๋ยวเขาตัด dealer พอตัด dealer เครดิตอยู่หายสวดมนต์แล้วหายใจไว้พรุ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้เอออย่ารีบตาย
เออ ไอ้วันที่เงินมันติดมันไม่สามารถจะหมุนได้มันทุกข์มันเครียดมันอะไรก็แล้วแต่
ก็นั่งนิ่งๆอย่าไปฟังใครเยอะแยะคนแนะนำไปนู่นไปกู้ไอ้นี่มันมีแต่คนมาหลอกเอาตังค์เราคุยกับเจ้าหนี้คุยเขาตรงๆให้เวลาผมคุณฆ่าผมตายคุณก็ไม่ได้คืนคุณพูดให้ผมเครียดๆผมทำงานไม่ได้ก็คืนคุณไม่ได้ติดเงินกุ้มใจอะไรอย่าไปทำอะไรมันเลวบ้าไปค้ายาบ้ายิ่งไปกันใหญ่หรือไปโกงใครมายิ่งหนักนะหยุดนิ่งๆแล้วคุยเขาตรงๆ face to the fact กินข้าวทีละคำเดินทีละก้าวเดี๋ยวสติมันจะบอกเฮ้ยทำนี่สิแป๊บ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 ทางนี้ที่ไล่คิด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  แต่อย่าไปทำตามคนอย่าไปทำตามกระแสอย่าไปทำตามที่แห่กันทำเจ๊งลูกเดียวไปแข่งกันเจ๊งไงคิดอะไรที่มันแตกต่างแล้วเราทำได้คนอื่นทำไม่ได้มันมีเอ๊ะทางนี้มันตันทางนี้ได้ไหมวิ่งไปชนกำแพงข้ามได้ไหมอ่าข้ามมีลวดหนามซ้ายได้ไหมขวาได้
ครับผม
ครับ
ไหมไม่ได้เหาะไปได้ไหม
ครับ
<laughs> ก็ต้องหาวิธีให้ได้
อะไรที่ผมคิดว่ามันยากเราพยายามนิดนึงแล้วเราก็ทำได้ เราจะต้องทำของแพงให้มันถูกของยากให้มันง่ายคนจะซื้อรถเบนซ์เขามีตังค์อยู่แล้วแหละเขาไม่ถามว่ารถราคาเท่าไหร่ว่าสันมึงจะลดกี่ตังค์เขาต้องการถูกที่สุดเวลาผมตอบนะลดให้หมดละเขาไม่รู้ทุนผมกี่ตังค์หรอกผมลดให้หมดอ่ะเขาชอบสำหรับคนที่ซื้อเบนซ์ไม่ไหวก็ให้เขาผ่อนสักสิบปีได้ไหมเออไม่ดาวก็ได้ผ่อนสิบปีก็ได้ง่ายไปหมดแล้วสำหรับผมนะรถชนมาลูกค้าโอ้หน้าบูดเลยรถชนจะตายให้ได้เลยไม่ได้ชนคนมาชนรถอ่ะเอารถไปนี่แล้วกลับบ้านพรุ่งนี้รถใหม่เลยกลับมาชื่นใจแน่นอน
ทำไงให้ใจมันแข็งแรงภายนอก
ยืนมองกลับที่เราบอกลำบากล้มละลายมีกินหรอมีมีรถเบนซ์นั่งมีมีตึกนั่งอยู่ไอ้คนไม่มีอีกเยอะแยะคุยกับไอ้คนลำบากดิมันเห็นเรานี่เป็นเทวดาเลยนะเพียงแต่หน้าตาเราเราอายคนคืนเงินไม่ได้ตามกำหนดเราหายใจอยู่เพียงแต่เราไม่รู้ว่าเราหายใจเพราะฉะนั้นก็หายใจไว้แล้วให้รู้ด้วยว่าหายใจอยู่มันทำให้มีชีวิตมีชีวิตร่างกายมันแข็งแรงคิดไม่ออกก็ไปหาผู้รู้แต่จะไปเชื่อเขาทุกคนนะครับแล้วเอามาประมวลทำในสิ่งที่เราทำได้อะไรที่มันทำแล้วไม่ได้เงินก็เลิกทำได้แล้วอย่าไปหัวปักหัวปั๊มทำมันไม่งั้นนะเปลี่ยนได้ ในสิ่งที่เราคิดว่าไม่มีทางออกนะมันมีทางออกอยู่ในทางตันครับ